มากินเลยกันได้เลยค่ะก๋วยเตี๋ยวเส้นก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ต้มยำเส้นเล็กนะคะเนี่ยแซ่บๆเลยนะคะเห็นไหมอ่ะ น่าทานด้วยจ้ะ ทำเองนะคะวันนี้นะคะแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวอกไก่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวอกไก่ต้มยำนะคะแซ่บเลยจ้าแซ่บเผ็ดๆเลยนะจ๊ะนี่มากินลองมาชิมน้ำนะคะแล้วเอาอกไก่นะคะไปลวกก่อนนะคะแล้วเส้นเล็กเราก็เอามาไปลวกไปลวกน้ำไว้นะคะเราก็มาต้มน้ำซุปนะคะใส่ลงไปจ้า นี่ค่ะเส้นเล็กนะคะ เราก็ใส่มะนาวบีบน้ำมะนาวเป็นน้ำ เราก็ซื้อผงนะคะผงก๋วยเตี๋ยวนะคะแล้วเราก็จะมาทำเป็นต้มยำแล้วเรามีเส้นเล็กอยู่ที่บ้านเราก็มาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะ นี่นะคะ ใส่ผักคะน้าไปหน่อยนะคะดูน้ำนะคะ อืม โอเคเลยค่ะ อืมค่ะ เส้นเล็กนะคะเส้นเล็กนุ่มๆเลยจ้ะ เส้นเล็กนุ่มๆแต่เส้นเล็กใหญ่หน่อยนะคะ แซ่บๆนะคะ อันนี้เป็นต้มยำนะคะเราใช้น้ำมะนาวบีบไปนะคะ เติมพริกป่นนะคะ ให้แซ่บไปเลย มากินกันได้เลยไม่ต้องออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวข้างนอกทำกินเองในบ้านได้นะคะ ทำแค่ถ้วยหนึ่งนะคะ นี่นะคะซื้อเส้นเล็กมานี่นะคะ มาหนึ่งโลนะคะเราจะเก็บนะคะแพ็คใส่ถุงพลาสติกนะคะ มันจะกินได้หลาย กินได้ตลอดได้ยาวหน่อยนะคะ แล้วก็มีผัก ซื้อผงก๋วยเตี๋ยวนะคะ เอามาไว้นะคะมาทาน นี่เลยจ้ะ นี่นะคะ ฟังหนังไปด้วยนะคะ เห็นไหมคะเนื้อมันมันจะนุ่มนะคะใช้อกไก่ทำนะคะอกไก่ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่ อืม ขอกระดาษเช็ด อืมใกล้ๆนี่แหละค่ะ แล้วหกค่ะ อร่อยอร่อยอร่อยทำเองก็ดีนะไม่ต้องไปเปลือง ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเปลืองตังค์นะคะ แล้วเราก็ใส่ถั่วป่นนะคะลงไปนะต้มยำถั่วป่นของเรามีเราเราเอาถั่วนะคะมาคั่วให้หอมๆนะคะแล้วก็ใส่กล่องแล้วก็แช่เย็นเอาไว้นะคะมันจะไม่ขึ้นรานะคะมันจะหอม นี่ค่ะเส้นเล็ก เนี่ยอกไก่นะคะเนี่ย อกไก่ กินได้นานเลย เรามีเส้นนะคะเราก็ซื้อเอาไว้นะคะแพ็คแพ็คใส่ทัพเปอร์แวร์ไว้นะคะแช่เย็นอยากกินก๋วยเตี๋ยวเราก็มาทำกินเองนะคะ ถ้าเราขยันนะ ถ้าวันไหนอยากจะกินข้างนอกเราก็ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวข้างนอก กินกันได้เลยนะคะ แซ่บๆอร่อยเลยนะจ๊ะ เปิดหนังเอาไว้นะคะเนี่ยดูหนังอินเดียนะคะ ชอบดูนะคะ ชอบดูหนัง ใส่ผักคะน้า ใส่น้ำมะนาวนะคะมันเป็นต้มยำนะ ใส่ถั่วป่นด้วย ตอนแรกก็อยากจะออกมาข้างนอกซื้อทีนี้ทำเองของที่บ้านเรามีเราก็ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวกิน ก๋วยเตี๋ยวกินง่ายหน่อยค่ะ อืมอร่อยนะ อร่อยไปเลยนะคะอร่อยอร่อย อร่อยอร่อยนะคะ เส้นเล็ก ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กต้มยำอกไก่จ้า เราก็ลวกอกไก่ไว้นะคะเราก็จะผัดทำกับข้าวนะคะกินจากก๋วยเตี๋ยวเราก็ไปทำกับข้าว กับข้าวล่าสุดเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะคะ อืมอร่อยมาก กินได้เลยนะคะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะได้กินต่อให้ยาวๆไปเลยนะคะ อืม ก็ กินเลยกินเลยจ้า กินให้อร่อยนะคะซึ่ง นี่นะคะ ใส่ผักคะน้าเยอะก็อร่อยเนาะ
เสมอมา แค่วันเดียวท่านพ่อให้เกียรติแม่เชียวเหรอ
นะคะ
ท่านพ่อไม่ควรทำเช่นนี้ ท่านพ่อ ท่านแม่ไม่เคยขอให้ท่านพ่อบูชาท่านแม่ ข้าเป็นคนบอกท่านแม่เรื่องพิธีบูชา ในฐานะของคฤหัสถ์ลักษมี เราคอยดูแลท่านเสมอ
เห็นไหมคะฟังหนังเพลินนะคะทำคลิปไปด้วยนะคะดูหนังไปด้วยนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขนะคะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยค่ะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ